นั่งดีๆนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ กินค่ะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมาค่ะ ค่ะ สำหรับอาหารนะคะ ไม่มีตั้งกล้อง อันนี้กล้องหน้าใช่ไหม ก็มี มีอะไรนะฮอทดอกใช่ไหม ตำแตงแตง นึ่งปลานึ่งผักทอดไก่ แตงกวานะคะข้าวซุ่มข้าวเหนียวค่ะ กินด้วยกันไหมคะ กินด้วยกันไหมคะ กินด้วยกันนะคะ ค่ะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมาค่ะ ป้าพลาขอกินข้าวก่อนนะคะ ซันเดย์ก็กินด้วยนะคะ ขยับมาตรงนี้ อืม <laughs> เผ็ดไหม เวลาปิ้งฮอทดอกนี้บิวร้อนไหม มันร่วงลงไปเหรอ
ยัง
เมื่อคืนหนาวไหม ตอนแรงๆไม่หนาวแต่ดึกๆหนาวเนาะ กินข้าวน้ำกันค่ะท่านผู้ชม ยกไปนู่นนะลงอย่างนี้อืม นึ่งปลาค่ะท่านผู้ชม อะไรนะ
วางน้ำให้หน่อย
ตำแตงค่ะเลยจ้า ฮอทดอกค่ะท่านผู้ชม ซันเดย์ก็อยากกินด้วยนะคะ ส้มค่ะท่านผู้ชม อย่าเอาให้น้อง รอแม่กินข้าวก่อน อะไร <laughs> กินนึ่งผักไหม บิว นึ่งผักไหม ซันเดย์มาตรงนี้ มาเข้ากล้องนี้ เด้เด้พี่พี่ ลง ซันเดย์ก็จะกินหัวปลานะคะท่านผู้ชมแล้วก็ทอดไก่ แม่กับพี่บิวตี้ก็กินนึ่งปลานึ่งผักนะคะตำบักถั่วเอาตำบักแตงแล้วก็พี่บิวตี้ฮอทดอก
เออ
อืม อืม กินเลยไม่ไม่ขม อร่อย
รสชาติมันแปลกๆ
อืม กินข้าวด้วยกันค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ชาวไทยชาวต่างประเทศ อาหารอีสานนะคะมีนึ่งปลานึ่งผัก ทอดไก่แล้วก็อะไรนะตำแตง ลูกสาวก็ปิ้งฮอทดอกนะคะ แล้วก็ผลไม้ข้าวเหนียว อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง
อืม
ยังไม่อิ่ม เอาใส่นี่ เอาวางไว้ กินนี่
อืม
อืม อ่ะพี่พี่ พี่ พี่ มดไม่รู้ไปไหนอ่ะ อิ่มยัง อิ่มแล้ว อิ่มยัง อิ่มแล้ว เสร็จนั่งลง นั่งลง อืมนั่งลงยืนยืน เข่ากองนั่งกัน คุยคุย นั่งลงลูกนั่งลง เฮ็ดจังใดมันให้มันนั่ง
เกรงตูดมัน
หืม
เกรงอยากมัน
สิบ่ เฮ็ดแบบ
เกรงให้มันนั่งลง
เฮ็ดให้แหม นั่งลงค่ะ อืม อืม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  อืมอืม เก่งมากค่ะ พี่บิวให้ซันเดย์นั่งได้นะคะ อืม ถ้ากินไม่หมดเอาไว้กินตอนเที่ยงก็ได้ อาหารมันเยอะ อิ่มไหมยัง พี่บิวอิ่มยัง
อืม
กี่นาทีแล้วอ่ะ
เก้านาที
ป๊าด เข้านาทีแล้ว อ่ะกินลองกินดูอ่ะหวานหวาน
ใช่หรือ
ป้าพลาก็ใกล้จะอิ่มแล้วนะคะท่านผู้ชม มาดูพี่บิวตี้กินส้มนะคะพี่บิวตี้จะกินยังไง เดนั่งลงนั่งลง นั่งลง บีบจังใด
นี่
บีบจังใด
นี่
เออ เออ ตีก้นมันนะ <laughs> ก็จะเริ่มอิ่มแล้วนะ นะคะท่านผู้ชม มองเห็นอันมุ้งพี่บิวด้วยนะคะท่านผู้ชม <laughs>
นี่
มองเห็นพี่เดย์ด้วยนะคะ
แม่ดูหัวซันเดย์
อ่าติดสติกเกอร์เหรอ ซันเดย์เป็นหมาที่เลี้ยงมาแต่เล็กๆนะคะ ถ้าไปทำงานก็อยู่ที่บ้านพัก ถ้ากลับมาบ้านเกิดก็เอามันมาด้วยไม่มีใครเกลือข้าวนะคะมีอยู่สองแม่ลูกแล้วก็ซันเดย์
<laughs> เราต้องดึงข้อมันขนาดนั้น ข้อที่ขาดฮะ
แกะแกะเอามือแกะ ส้มโชกุนนะเนี่ยเนี่ยสติกเกอร์มัน นะอ่านสิ โชกุนเหรียญทองอำเภอเซกาจังหวัดบึงจังหวัดหนองคาย
คุณภาพ
คุณภาพคัดพิเศษมาตรฐาน
เอ จี เอโอ
G A P บิวอยากไปถ่ายรูปไหมสวนส้ม
ไม่
ทำไมโควิด
โควิด
พี่เอบอกให้ไปอยู่แม่เลยบอกว่าให้โควิดซาก่อนนะให้ พาบิวไปบ้านห้วยคอม
ไม่ต้องเบงคอมันขนาดนั้น
คุณ บ้านห้วยคอมนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงเออคนเก่งนั่งลง นั่งลงซันเดย์น่ารักไหมคะท่านผู้ชมซันเดย์น่ารักไหมคะ ซันเดย์มองกล้องมองกล้อง ซันเดย์ ป้าพลาขอไปกินน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเลยบิวตี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย